นี่คือผ้าและผมใช้วิชาเสกผ้าหายนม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 ไม่ตัดต่อนะนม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  เออเฮ้ย หวังลีครับทุกคนแล้ววันนี้ทุกคนผมจะไม่ใช้ความคิดผมจะมีเกมที่เราเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกเด็กทุกวัยทำงานทุกสูงอายุทุกวัยชราใครเป็นคนเดียวที่เล่นเกมบ้างใครเป็นคนเดียวที่อยากเตะบอลนี่เรามากับเกม One Team Score นี่น่าจะเกม One Team Score ผมมีตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถึงสิบเอ็ดคนเล่นออนไลน์ด้วยนะครับออนไลน์ Battle Mode versus Bot Mode Bot มันก็มี Level Beginner Level หนึ่ง Professional Level สอง God เจ้า Beginner พอ Click to start มันมี W S R R คืออะไรอ่ะ R คือยกขาข้างนึงแต่ตัวเฮ้ย ผมก็มาโด แต่เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮียทำไมมันเดินไปหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ยมึงไม่แยกตัวเดินอ่ะอืมดูดิไอ้เหี้ยมึงดูทุกตัวดิแล้วมึงดูของกูวิชารวมร่างคาถาพันปีเฮ้ย เฮ้ยทุกคนผมสามารถรวมร่างเป็นหนึ่งเดียวได้ ว้าวลูกเตะสถานฟ้า เชื่อลูกเตะสถานฟ้า เฮ้ยทำไมเหี้ยอะไรตัวกูลดอ่ะแล้วเหี้ยอะไรเหลืองๆอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งไปไหนนี่ลูกบอลมันอยู่นี่เบอร์เก้าเบอร์เจ็ดเบอร์สี่ไอ้เหี้ยเบอร์สี่มึงเลยบอลแล้วเอาเฮ้ยเหี้ยใบแดงเอ้า what เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเอ้ยลูกเตะสถานฟ้า ไอ้เหี้ยไม่โดนลูกเตะสถานฟ้ายิงโอ้ กับโคกับโค เดินขาเดียว อะไรอะไรอะไรเดินขาเดียว เดินขาเดียวโอ้ โอ้ยโอ้ ตุ้ม ว้า ตุ้ม ว้าตุ้ม โอ้ยเอ้ากูไม่ได้เตะกูจะเตะบอลเอ้ากูจะมาขวางกูตไอ้ตัวสีฟ้าไอ้สีฟ้า เฮ้ยยังมีอีกเหรอทำไมเวลามันเยอะจัง ว้าวผมลูกเตะสถานฟ้าโอ้ยโอ้ยหลักฟิสิกส์บอลไม่มีแล้วเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ลูกเตะสถานฟ้าเออต้องขวาง เข้าไปดิ วันนี้กูจะเข้าไปเนี่ยนี่คือ beginner ลูกเตะสถานฟ้า จะถึงไหมเนี่ยเออแล้วเลยเฮียตัวนั้นเป็นเฮ้ย สนามอยู่นี่เพื่อนเขาเตะบอลอยู่แล้วพวกไปนั่งกินเบียร์ไอ้เหี้ยมันจะออกสนามทำไมเนี่ย บอลชนะอย่ามาทำจอแหลคุณโอ้ยอีกรอบนี้กูไม่ยอมมากูกูเคืองมากเลยทำไมกูอยู่ดีๆกูแล้วกูตายเออ เอ้า โอ้ เฮ้ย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 เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง go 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 ลูกเตะลูกเตะ โอ้โอ้เชิญ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ สองหนึ่งครับยังทำฮือหา เฮ้ยทำไมมึงไม่หลบกูวะเบอร์สี่ผมก็ตีหนู ลูกเตะสถานเอ้าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะตัวกูหายไปไหนวะ เตะสถาน มารวมรวมร่างครับรวมร่างลูกเตะสถานฟ้าเฮ้อเตะไปดิจิตอลโอ้โหลูกไม่ดีเตะเตะลูกป่าแตะอุ้ยเอ้าโอ้ ชาเต็มเหนียวยิงเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยบอลไม่มึงไม่สไลด์ไอ้เหี้ยตัวกูเลยเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยเหลือสามตัว มึงไปยืนทำอะไรกันเนี่ย โก้ กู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  โอ้ ลูกเตะสัตว์โอ้ย นักบอลอันดับหนึ่งครับเล่นคนเดียวด้วยเฮ้อ อึบหลบหลบดิเอาเอา We are the winner เอ้าเฮ้ยยังมีอีกเหรอวะเป็นเหลือกูเหลือกี่ตัวเหลือตัวเดียวเฮ้ยเฮ้ยบอลบอลบอล วิ่งลูกวิ่งลูกเร็วลูกลูกอีกตัวนึงแม่อยู่ไหนวะเฮ้ยมึงมาช่วยเพื่อนก่อนมาช่วยเพื่อนก่อน เอ้าแล้วไม่เตะเขาทำไมไอ้เชี่ยมันจะมันจะมันจะ อืม เฮ้ยอุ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 ้ยพอดีเลยพอดีเลยหลบหลบไปไอ้เบอร์สองหลบไปหลบไปเฮ้ยมันจะเดินไปไหนลูก เออ โอ้ยห้าหนึ่งครับเป็นแค่ beginner หลบไปเพราะเอ้า เฮ้ย เร็วเร็วไอ้ที่กูเหลือคนเดียวเป็นไงเป็นไงตัวเดียว พี เอส สิบเอ็ด เฮียวันนี้มาเหนือว่ะมันแน่ เฮ้ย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 
นิ้วมาเหนือ
เฮ้ยมึงจะบังกูทำไมเบอร์สิบมึงจะไปจะอ้อชัวเออเอา ยิงกันมัน ปุ๊บ สีโอ้ ไอ้เหี้ยไม่มีโก I'm the winner ใครสร้างวะเนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้กูเหนื่อยมาก ผมจะเพิ่มเลเวลเป็นเลเวล เราจะไปเป็น professional เป็นนักฟุตบอลอันดับหนึ่งและเป็นอันดับเดียวด้วยไม่ต้องแบ่งเหรียญกับใครคล้องไปเลยครับสิบเอ็ดอัน <laughs> ผมจะเล่นให้ทุกเลเวลเลยแต่ผมจะไปหาเทพเจ้าก่อน ไป เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นนอกเกมเหรอเล่นนอกเกมเหรอเฮ้ยเฮ้ยเล่นนอกเกมเหรอฮะ เล่นนอกเกมเอาเล่นนอกเกมเหรออย่านะอย่าหาหือหือหูหูหูกูดันเอาดิเอาดิกูไม่ยอมอ่ะกูชาร์จรอแล้วกูชาร์จยิง เฮ้ยโอ้โหแม่กูลุนช่องแม่กูลุนช่องทำไมไม่เข้าครับเฮ้ยจะโอ้โหเฮ้ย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 ไอ้ ไอ้มันจะเดินไปไหนเนี่ยง่วงเหรอง่วงก็ไปพักไม่ต้องมาเล่นเตะบอลเออเออเออ จิตวิญญาณนักฟุตบอลแบบหนึ่ง มาเอาไปเถอะ ฮะเอาคืน เอาคืนไอ้เหี้ยยิ่งเตะยิ่งตัวหายวะเอาคืน โอ้แล้วมึงไปเตะตัวนั้นทำไม วะเอาคืนหมดหมดหมดทีมแล้วกูเบอร์เจ็ดพี่หวังในตัวคุณ รู้จักเบคแคมปะเขายิงจากครึ่งสนามผมนี่เบคแคมเบคโคแรมเบคโคเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชาร์จพลังก่อนซูซะลูกเตะสถานฟ้าเอาเฮีย รัวลูกเตะยังมาต่อยเฮียหมดเวลา อ๋อ เฮ้ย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 เฮีย เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย กูโดนสี่หนึ่งแล้ว ลูกเตะเซลดิยี่ลูกเตะเซลดิยี่ติด โอ้โอ้โอ้ โอ้จุ๊บจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงวิ่งมาดิโอ้ เดี๋ยวมาดู จะหนีบอลไปทำ ลูกเตะนู้นเออลูกเตะ ลูกเตะลูกชิ้น เฮ้ยลูกเตะโอ้โห ลูกเตะลูกชิ้นกู ไม่ได้ไม่เข้าไม่เข้าเตะไอ้ยอมเนี่ยลูกเตะมันมันเตะเฟียสโอ้โหลูกเตะเฟียสโอ้โห ทำไมกูยิ่งเล่นยิ่งลนตัวลนเฮ้ยเดวิดเบคแคมโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดเฮีย ใครอีกอะจอร์ดี้บอดิโย เฮียไม่โดนใครเลยเฮ้ยไอ้เฮียบอลนี่กูนึกชื่อไม่ออกเตะกูตั้งแต่เริ่มเกมเลย professional เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นนอกเกมเหรอเฮ้ยเล่นนอกเกมเหรอฮะ ไอ้ professional ไอ้เลเวลสองว้าซาสบายต้องมาโอ้โห เป็นไงครับเตะครึ่งสนามครับจากจุดศูนย์เออ โห เดี๋ยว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 บอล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  สวนไปดิสวนไปดิสวนไปดิเออมาดิมาดิเตะสวนขับ เฮ้ยโดนยังไงก็เข้ายังไงก็เข้า ชาลับเขาเลียนสารเฮ้ยจับบอลครับเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่แย่งจากขาเลยเฮ้ยจะมาโอ้ อ้าวอย่างนี้อย่างนี้เล่นนอกเกมดิอย่างนี้เตะผมมาเล่นนอกเกมดิฮะอย่านะ อย่านะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยมึงไปรวมทำเฮ้ยบอลที่ตั้งกว้างเออ ชาขาเดียวโอ้ ที่ชีวิตนี้จะมีใครเดินอย่างนี้ปะวะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ลูกเตะสายฟ้าอย่า เออหลบ ล็อกบอล ล็อกบอลล็อกบอล ล็อกบอลไม่ได้กินหรอกเฮ้ยเฮ้ยผมเฮ้ยเฮ้ยล็อกบอลครับตุ้มอ่าล็อกบอลล็อกบอล วิชาล็อกบอล ยึดบอลเล่นคนเดียวเลยวิลูกเตะถุงเซเว่นกลับบ้านโอ้โหมันมันมันสกัดได้วิชาลูกเตะถุงเซเว่นกลับบ้าน เป็นไงล่ะครับสามศูนย์แล้ว professional เจอผมเล่นไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มามามาลูกเตะซึ่งก็คูโอ้โห ไม่โดนเอาเอาเอาเฮ้ยออกไปแล้วเข้าไม่ได้แล้วว่ะ เล่นเบอร์เจ็ดก็ได้วะเล่นหน้ามันก่อนเลย เตะเพื่อนกูเหรอฮะฮะฮะกูเห็นอยู่นะมันขึ้นเหลืองอะฮะกูเตะซ้ำมาดิครับมาดิครับโอ้โหลูกลูกเตะหมาหมูโอ้โหลูกเตะหมาหมูไปดิไม่ต้องขึ้นมาหรอก โอ้โหอ้าวทีเดียวสองเป็นงานเราลูกเตะหมาหมูทีเดียวสองตัวเลย โอ้เบอร์เบอร์แปดเบอร์แปด เก๋าโห เฟียโดฮะไอ้เหี้ยกูเหลือตัวเดียว เฮ้ยไปสู้เว้ยเราสู้เอ้าเฮ้ยแล้วไอ้เฮ้ยมึงมึงอย่ามา เอ้ายังไงอะ ไปดิครับ พวกมาช้าครับเพื่อนไม่ให้เข้าสนาม เฮ้อโอ้โหลูกเตะเสื้อเหลืองยี่ มาดิครับเอออ่า professional หรอ professional หรอ เฮ้ย professional หรอหรือจะเล่นกับลูกเตะเสี่ยวยี่อ่ะ กูเหนื่อยณจุดๆนี้ The Godfather เฮ้ยมันแม่นจังวะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยปึ๊ก เฮ้ยเดี๋ยว เสี่ยวหลินยี่หนึ่ง เฮียมันลอยมาแล้ว วิ่ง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 